สวัสดีจ้า มาอีกแล้วนะคะ วันนี้มากินเนื้อย่างพนมเกล้านะคะ คนก็มีประมาณนี้แต่วันนี้รู้สึกว่าอากาศร้อนมากค่ะ เราก็มาสั่งกันเลยนะคะ แล้วสั่งเป็นชุดใหญ่นะคะ มามาค่ะพี่น้อง มากินหมูกระทะกันนะคะทุกคน อากาศมันร้อนแล้วก็ต้องดื่มเบียร์สักขวดสิคะ จะได้หายร้อนจ้า อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อยายนีปากเซนะคะ ถ้าคนใดชอบยายนีปากเซ ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดตะไคร้ด้วยนะคะชนแก้วชนแก้วจ้า มามาค่ะ พนมเกล้านะคะ วันนี้ค่ะ อร่อยอร่อยจ้า ชิ้นใหญ่ๆเลยเลยค่ะ วันนี้เราก็มากับประมาณ สามสี่ คนกันนะคะ เลี้ยงส่งค่ะวันนี้ มาจ้าพี่น้อง มากินกับยายนีหน่อยจ้า ทุกคน แซ่บๆจ้า